ภูมิ สามสิบเอ็ด หรือภพภูมิ สามสิบเอ็ด เป็นความเชื่อในพระพุทธศาสนาที่กล่าวถึงสถานที่หรือระดับชั้นของการเวียนว่ายตายเกิดของสรรพสัตว์ ผู้ที่ยังมีกิเลสและยังไม่บรรลุพระนิพพาน สัตว์จะไปเกิดในภูมิใดขึ้นอยู่กับผลของกรรมที่ได้สั่งสมไว้ โดยแบ่งออกเป็นสามหมวดใหญ่ และรวมกันได้ สามสิบเอ็ด ภูมิดังนี้ หนึ่ง กามภูมิ สิบเอ็ด ภูมิ เป็นภูมิของสัตว์ที่ยังข้องแวะในกามคุณ รูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส แบ่งเป็นสองส่วนคือ อบายภูมิสี่ เป็นภูมิที่เกิดจากอกุศลกรรม กรรมชั่ว เป็นส่วนใหญ่ มีแต่ความทุกข์ทรมาน นรกภูมิ แดนแห่งความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส เป็นที่ชดใช้กรรมหนัก เดรัจฉานภูมิ ภูมิของสัตว์เดรัจฉานทั่วไป เปตภูมิ ภูมิของเปรตผู้หิวโหย มีร่างกายผอมโซ อดอยาก ยากที่จะได้รับส่วนบุญ อสุรกายภูมิ ภูมิของอสุรกายมีความทุกข์ทรมานคล้ายเปรต แต่มีฤทธิ์หรืออำนาจมากกว่า หรือบางทีจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับผู้ผีร้าย กามสุคติภูมิเจ็ด เป็นภูมิที่ไปเกิดด้วยกรรมดี เป็นภูมิที่เกิดจากกุศลกรรม กรรมดี ระดับโลกิยะ การทำบุญให้ทานรักษาศีล ห้า มนุษยภูมิ มนุษย์หนึ่ง เป็นภูมิของมนุษย์ เป็นภูมิที่พิเศษ เป็นที่ตั้งแห่งการสร้างบุญ และบาปได้เต็มที่ และเป็นโอกาสในการสร้างบารมีเพื่อบรรลุธรรม หก เทวภูมิหก สวรรค์หกชั้น เป็นภูมิของเทวดาผู้มีทิพยสมบัติ เสวยสุขตามผลบุญที่ทำมา เรียงจากชั้นต่ำไปสูง ได้แก่ จาตุมหาราชิกา ดาวดึง ยามา ดุสิต เป็นที่อยู่ของพระโพธิสัตว์ก่อนตรัสรู้ นิมมานรดี ปรนิมมิตวสวดี สอง รูปภูมิ สิบหก ภูมิ เป็นภูมิของรูปพรหมผู้ที่เคยเจริญรูปฌาน การทำสมาธิจนได้ฌานขั้นต่างๆที่ยังอาศัยรูปหรือร่างกายที่ละเอียดอยู่ เมื่อตายแล้วจะไปเกิดตามขั้นของฌานที่ได้บำเพ็ญไว้ โดยจะไม่มีความเกี่ยวข้องกับกามคุณอีก ปฐมฌานภูมิสาม ทุติยฌานภูมิสาม ตติยฌานภูมิสาม จตุตถฌานภูมิเจ็ด ในกลุ่มนี้ห้าภูมิสุดท้ายเรียกว่าสุทธาวาสภูมิ เป็นที่เกิดของพระอนาคามี อวิหา อัตตปา สุทัสสา สุทัสสี อาก